สวัสดีค่ะสายเที่ยวทุกคนนะคะ ใครที่อยากจะมี plan นะคะ ไปเที่ยวคนเดียว แล้วไม่รู้จะวางแผนยังไง วันนี้เหมียวมีเทคนิคดีๆนะคะ จาก googlemap มาบอกทุกคนกันค่ะ เหมียวเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบเดินทางไปเที่ยวคนเดียวบ่อยมากเลย แล้วก็คิดทำ plan นะคะทุกอย่างเลยนะคะ ว่าแบบเราจะวันเราไปกี่วัน แล้วเดินทางแบบไหนถึงจะสะดวกกับเรา และปลอดภัยกับผู้หญิงอย่างเราที่สุดเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ก่อนอื่นเข้าไปที่ googlemap ค่ะ แล้วก็ search หาสถานที่ที่แรกที่เราจะไปนะคะ คลิกเส้นทางค่ะ เราก็จะเห็นเส้นทางที่เราจะไปสถานที่ที่แรกแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเลือกจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งครั้งนี้แมวเลือกไปสนามบินเชียงใหม่ค่ะ เราก็จะเห็นรูทที่สถานที่แรกที่เราจะไปแล้วนะคะ คลิกจุด 3 จุดแล้วเพิ่มจุดแวะสถานที่ท่องเที่ยวจุดที่ 2 กันค่ะ แล้วก็พิมพ์สถานที่ที่ 2 ใส่ไปเลยค่ะ ตามไปด้วยจุดที่ 3 จุดที่เราจะไปเลยค่ะ แค่นี้นะคะไม่ว่าจะมีที่เที่ยวกี่ที่นะคะ คุณก็เพิ่มที่เที่ยวสถานที่ลงไป แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้เห็นรูทติ้งที่เราจะไปแล้วนะคะ นี่ เท่านี้ง่าย ๆเลยค่ะ
หวังว่าทุกๆคนจะชอบในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ได้เทคนิคดีๆ ในการพาตัวเองไปเที่ยวแบบคนเดียวยังไงให้สนุกนะคะ ครั้งหน้านะคะเหมียวมีเทคนิคดีๆนะคะ ในการแต่งรูปในโซเชียลยังไงให้แบบไม่อายใครเลยนะคะ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นฝากติดตามที่แฟนเพจของเหมียวด้วยนะคะ หรือว่าจะกดไลค์กดแชร์ที่ YouTube นะคะ ช่องของ meawmalii เองนะคะ ฝากทุกๆคน Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ